สวัสดีครับ ผมจากร้าน Jpshop45 ครับ วันนี้ผมมารีวิวสินค้านะครับ ติดตั้งกับ Honda Wave นะครับ มาดูกันนะครับว่ามีอะไรบ้าง อันดับแรกนะครับ ตัวนี้เลยเป็นชิลนะครับ ชิลบังลม ชิลบังลมเนี่ยตัวขาเป็นสแตนเลสนะครับ ยึดกับรูกระจก โดยที่ก่อนที่จะยึดชิลตัวนี้ได้นะครับ จะต้องมีน็อตสแตนเลสของทางร้านนะครับ จะใช้สองตัวนะครับ ใส่สองด้านเลย สำหรับชิลนะครับก็จะมีอยู่ด้วยกันสี่สีนะครับ มีมีสีใส สีดำ สีชา แล้วก็สีควันนะครับ อันถัดมานะครับ มาดูด้านหลังก่อนนะครับ อันถัดมาเนี่ย จะเป็นในส่วนของบาร์ยาวอลูมิเนียมนะครับ อันนี้ของ motowolf นะครับ ยึดกับ รูกระจกนะครับ อ่า เดี๋ยวลองดูนะครับ อ่า ต่อมานะครับเป็นที่จับมือถือ motowolf นะครับ ตัวนี้เป็นแบบหนีบข้างแล้วก็มีสายรัดนะครับ ตัวนี้สามารถปรับ ได้รอบทิศเลย แล้วก็ถัดมานะครับ จะเป็นในส่วนของที่วางขวดน้ำนะครับ แล้วก็มีอันถัดมาก็จะเป็นตัวกระจกแต่งนะครับ แล้วก็ยึดด้วยน็อตสแตนเลสนะครับ เดี๋ยวผมเดินดู นะครับว่ารอบๆคันนะครับว่า เป็นไงบ้างนี่ครับ แล้วก็เดี๋ยวผมสาธิตในส่วนของที่จับมือถือให้ดูนะครับว่า ติดตั้ง กับมือถือแล้วปรับมุมยังไงบ้างนะครับอ่าครับ เดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับ ในส่วนของที่จับมือถือเนี่ยครับ มันเป็นแบบหนีบข้างเนี่ยครับ นี่นะครับ อ่า แล้วก็ตัวเนี้ยขาเนี่ยสามารถปรับมุมได้ครับ สมมุติกรณีที่ อยากให้อยากให้มันอยู่ระดับเหนือเนี่ยครับ นะครับ แล้วก็หมุนตัวนี้นะครับ มันก็มาอยู่ด้านบนได้นะครับมาดูมุมไกลนิดนึงนะครับ นี่ แล้วก็เอาที่จับมือถือใส่นะครับ ก็บีบ นี่ครับ บีบ บีบแล้วก็ใส่ได้เลยนะครับ อืม นี่ แล้วก็เอายางรัดนะครับ นี่ยางรัดนะครับ อ่า ตอนนี้ที่อันนี้อยากให้สูงนะครับ ลองปรับให้ต่ำก็ แล้วก็คลายนะครับ แล้วก็ สำหรับคนที่อยากให้อยู่หลังชิวนะครับ อันนี้มันก็หลบได้นะครับ อันถัดมาเราจะมาดูที่วางขวดน้ำกันนะครับ ที่วางขวดน้ำเนี่ยจะมีที่ไขอยู่ด้านล่างนะครับ เพื่อทำการขยายนะครับ ก็คลายออกแล้วก็เอาขวดน้ำวางนะครับ นี่เราก็หมุนล็อกได้เลย อ่า นี่นะครับ ลักษณะนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวผมวนดูอีกรอบนะครับ ส่วนกระจกก็ปรับบานพับได้นะครับ นี่ นี่ตามมุมที่เราต้องการเลยครับ ครับผมจากร้าน Jpshop45 ขอจบรีวิวเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ